แกะทองคำครับผม เกิบสามหกสามเจ็ดสี่เจ็ดครับ
ไปไปลูกไป
ไป <laughs> เราเชียร์กันครับผม
สาม สองหนึ่งไป
ไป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 ให้บิดให้บิดไปอีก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  อีลี่เลยครับแกะทองคำครับ ไปอีกครับ ไปสู่ข้อให้ได้ลูกสู่ข้อให้ได้ เป็นเกลียวครับ โยกลูกโยก โยกแล้วครับ เบนออกลูกเบน โอ้ เริ่มแล้วครับ ได้ลุ้นทั้งสองฝ่ายครับ เบาได้ลูกเบาเบาให้ได้ครับแกะทองคำครับ คอยลุ้นคอยเชียร์กันครับ พอกันยัง สู้อยู่ครับ ทำงานครับล่างออกลูกล่างออก มันติดตลอด คอยโยกขามหัวเข้าไปได้หลายครับ รอลุ้นรอเชียร์หางดีครับเบื้องต้นครับถ้าเกิดประสูงครับรอลุ้นรอเชียร์ครับ นอนดูดนมตาเหลี่ยมแม่แม่ครับผม
ยิบตาเข้าไปเล็ง จัดไปเลย
บรรยายบอกนอนดูดนมตาเหลี่ยมแม่แม่ครับ
เบาดีเบาดี
เบาดีเบาดีครับผม ยอดครับรอลุ้นรอเชียร์ครับผมแกะทองคำครับ ลุงหลอดก็นำบั้งไฟบั้งนี้มาตลอดครับรอลุ้นรอเชียร์เราเป็น FC ผู้หนึ่งแล้วกันครับ พ่อกับแม่แกบ่หูมาบ่ครับมื้อนี้ ถามน้องคิมว่ามาอยู่ได้หรอครับแต่ว่าบ่ฮู้อยู่หม่องใดครับ รอลุ้นรอเชียร์กันครับผม เบาดีเบาดีครับ
บ่มีมันอีกบ่ล่ะ
ยอดครับ
เพราะเดี๋ยวที่ว่าอยู่บ่ เออ บ่
เบาดีนะครับ
กับเวลานี้เป็นสามนาทีนะสามนาทีแล้ว
ร้อยแปดสิบผ่านไปหาอีกสองร้อยครับเพื่อความชัวร์
เออมันจบมากแล้วมองเห็นมันอยู่ เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
ออกมาแล้วครับเบิ่งน้ำกันครับ
นี่กำลังได้สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบครับ
จับพี่น้องต้องสนใจนะท่านได้หกสิบเด้อ
ว้ายอ้าว
หากวันนี้นะครับ
เฮ้อโอ้นั่นเลยครับบังไฟอยู่นั่นครับ
ให้ความสนใจด้วย
บังไฟอยู่ฝาดำนะครับ เฮ้อ อ๋อมันโผล่ออกมาเร็วครับ คอยหยอกคอยวนแต่ว่ามันเห็นตัวใหญ่แล้วครับ
เดี๋ยวสี่นาทีก็ผ่านนี้
บ่เบาครับบ่เบาบ่เบาครับ กระเป๋าได้อยู่แต่มันออกมาเร็วครับ
เมเลียนเมเลียน
เกิบนานาที่ได้ครับ
มาไว้เด้อ
โอ้ครับ บอกไปยังครับซอยรุ่นให้เบาครับ รุ่นเกิบก่อนครับขันแรกเบาไว้ลูกเบาไว้
ให้บันทึกไว้ด้วย
เบาไว้เบาไว้
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
เบา สองร้อยเจ็ดสิบเอารุ่นอีกร้อยหนึ่ง
ครับพี่น้อง หากว่าพี่น้องหนึ่งกันสามร้อยหกสิบเบิ้งให้ดีนะครับ
เอาไว้
เบิ้งให้ดีนะครับ
เบิ่งให้ดีครับเบิ่งให้ดี
เบิ้งให้ดีเบิ้งให้ดี
เบิ่งให้ดีครับ
เดี๋ยวพระเอกเราช่างนั้น
คอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆเกิดมาได้แน่นอนครับ
ไปเอาช่าง
เบาให้ได้ลูกเบาไว้เบาไว้ เบาไว้เบาไว้ เบาไว้เบาไว้
สามร้อยห้าวิผ่านไป
หาวิพันไป หาไว้เบาไว้เจ็ดสิบลูกเบาไว้ เบาไว้ เบาไว้ครับเบาไว้ เบาไว้เบาไว้
ยี่สิบผ่านไป
ยี่สิบผ่านไป
ให้ความสนใจด้วย
เจ็ดสิบให้ผ่านให้เจ็ดพันเจ็ดสิบห้าลูกรอลุ้นครับรอเชียร์ครับ
นี่
ลุ้นระทึกเลยครับ
บนบนลงแบบนี้ที่ของคนก็ช่วงแบบนี้
บังไฟ โยกปล่อยวนครับ
สามสิบห้าผ่านไป
สามสิบห้าพันไป
ให้ความสนใจนะครับเลขหกสิบนี่เป็นเรื่องจริงนะครับเด้อ ยี่สิบผ่านไป
สี่สิบพันไป
ให้ความสนใจด้วย ห้าสิบผ่านไป
ห้าสิบพันไป
อย่างทำเวลาอยู่กลางอากาศ
โอ้โหครับเจ้าครับฝั่งนี้ครับ
ตามลงมา
มีผู้พันบ่หลายครับส่วนมากเจ้า
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบครับผม
สามร้อยหกสิบ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ